ท้ายบทกันนะคะในหัวข้อทัศนศิลป์สากลนะคะ เริ่มนะคะทำความเข้าใจว่า ทำแบบฝึกหัดนี้ เมื่อครูอ่านโจทย์เรียบร้อยแล้วนักศึกษาตอบพร้อมกันเลยนะคะ
ได้
โอเค เริ่มกัน ข้อที่สามนะคะอริสโตเติลนักปรัชญาชาว กรีกให้ความหมายศิลปะไว้ อย่างนี้นะคะข้อที่หนึ่งข้อก ศิลปะคือรูปทรงข้อขอศิลปะคือการ เห็นแจ้งข้อขอข้อคอศิลปะคือการเรียนแบบข้องอศิลปะคือการ เป็นตัวแทนของชีวิตข้อไหนดีคะ
คอควาย
ข้อคอควายว่า
ศิลปะคือการเลียนแบบ
โอเคศิลปะคือการเรียนแบบนะคะอีกข้อหนึ่ง ข้อต่อไป องค์ประกอบทางทัศนศิลป์ในข้อใดเป็นส่วนที่เล็กที่สุดซึ่งเป็นส่วนที่เริ่มต้น ไปสู่ส่วนอื่นๆนะคะข้อก สีข้อขอจุดข้อคอเส้นข้องอพื้นผิวข้อไหนดีคะ
ขอไข่
ข้อไข่ข้อขอไข่ว่าอะไรคะ
จุดครับ
จุดโอเคใครเห็นว่าจุดคะยกมือ โอเคจุดนะคะนะ จุด